เราระลึกไม่ได้ถูกไหม
จ้ะจ้ะ
เราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเกิดเป็นเจ้าพญานาหมื่นหรือเปล่าหรือเราอาจจะเกิดเป็น
อันนี้
เขาเรียกอะไรเป็นข้าทาสบริพารต่างๆอะไรเราก็ไม่รู้ถูกไหม
จ้ะ
เราอาจจะ ทำความดีหรือทำบุญมามากมาน้อยก็แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่ชาติปัจจุบันเนี้ยเราสามารถระลึกนึกถึงระลึกนึก ในชาติปัจจุบันในอดีตของเราได้อาทิเช่นเมื่อตอนเด็กอาจารย์เคจำได้ไหมอาจารย์เคเคยไปทำบุญที่วัดไหนบ้าง
ค่ะ จำได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าจะต้องเป็นช่วงหลัง7 ขวบมาแล้วนะคะ
เราพอจำได้ไหม
เราพอจะจำลางๆได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยพาไปวัดไหนที่เราประทับใจที่เราฟังแล้วที่เรา
ครับ
หลับตาแล้วถ้าเกิดว่าเราระลึกถึงได้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกยิ้มแย้มอิ่มเอมอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ นั่นแหละมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มันเป็นบุญในอดีต
ค่ะ
บุญในอดีตที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยน้อมกลับไประลึกนึกถึงคือระลึกนึกถึงบุญในอดีต
ค่ะ
แต่ไม่ใช่อดีตชาตินะ
อ่าฮะ
บุญในอดีตในชาติปัจจุบัน
ฮะ
อาจารย์ชัดจะให้3ตัวแดง
โอ้ว้าวว้าว
ดีไหม
ว้าวคนดูหมื่นคนเนี่ยอาจารย์
ไม่
คนอย่างเราเนี่ย
น้ำใจเราเนี่ย
คนอย่างเราเนี่ย แฟนเพจช่วยกันแชร์แป๊บเดียวคนหมื่นคนเนี่ยโหเหมือนหลับตาเลยนะเพราะว่าเรากราบแฟนเพจงามๆปุ๊บเขาแชร์เลย
เอา อาจารย์ชัดตั้งเป้าหมาย
<laughs> อุ้ยลืมตัวอีกแล้ว
6,000 คน
6,000 คนเลยนะ
วันนี้ถ้าคนดูถึง 6,000 ปุ๊บอาจารย์ชัดจะปล่อย3ตัวแดงให้เลยไม่ต้องรอพรุ่งนี้
4เด่น เด่นน่ะมี2ตัวนะคะวันนี้ให้ไปก่อน1ตัวคือ4อีก2ตัวอาจารย์แค่จะตัดให้เหลือ1ตัวนะคะ4เด่นนะ4มานะคะ4มานะที่รักนะคะ4มาใช่ค่ะพี่ประภัยพักสวัสดีทำยังไงถึงถูกหวยบ่อย เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะพาทำเพราะเราจะนั่งสมาธิกันแบบเบิกบุญเก่ามาใช้ขอระยะเวลาในการสวดมนต์ลองเปิดใจนะที่รักนะคะไหว้พระ นั่งสมาธิแบบเบิกบุญเก่ามาใช้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเนี้ยเรานำไปใช้ได้อาจารย์แค่อาจารย์ชัดไม่ได้อยู่ดีๆไม่ได้คิดมาเองนะคะเรามีครูบาอาจารย์ร่วม13ปีที่เราได้ทำงาน เบื้องหลังอาจารย์แค่อาจารย์ชัดจบ นิเทศศาสตร์เนาะเบื้องหลังรายการโทรทัศน์แต่เราเนี่ยทำรายการหลักเน้นเป็นรายการพระเนาะอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ ได้เรียนเพิ่มเติมในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีหรือจะเป็นการ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นี่แหละครับในเรื่องของการ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิมันผูกเขาเรียกว่าผูกกับจิตวิญญาณ
ใช่ ใช่ใช่
ผูกกับความศรัทธาผูกกับความเชื่อ
ใช่ ใช่
นะครับให้เป็นในหลักของการปฏิบัติ
อุ้ยอาจารย์หนูลืมหนึ่งนะใครอยากทาน
อร่อยมากนะลองกินก่อน
อร่อยมากค่ะนะคะ เลขตัว ต่อไปจ้าอาจารย์ข้างบนพี่ๆแคปแล้วใช่ไหมคะอันนี้3ตัวสุดปัง อาจารย์ชาจะค้างไว้ไหมคะหรือว่าเราจะลบทิ้งเลย เอาออกนะเราจะเอาออกแล้วนะคะ
ให้เหลือแค่3เด่น
ต่อไป3ตัวรางวัลใหญ่
ให้เหลือแค่3เด่นนะ
3เด่น3เด่น3ตัวรางวัลใหญ่นะ พี่ๆทันอาจารย์แค่นะคะ มีแต่คนอยากได้พอพาน279ใช่จะประกาศหมด หมดแล้วจะเหมือนพระศิวลีนะคะเราไม่ทำเพิ่ม นะคะ3เด่น มา come on come on นะคะเลขแรกค่ะ3 2 5 3 2 5พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะว่า3 2 5สุดปังนะคะอาจารย์คะหนูวันหยิบอ๋ออาจารย์จอดรถไกลแล้วใช่ไหมคะ
เอาโรตีใช่ไหม
โรตรี
ได้
แฟนเพจอยากบางคนอยากเห็นหน้าโรตีของอาจารย์เคว่าหน้าตายังไงได้3 2 5สุดปัง3ตัวเด่นเลขแรกค่ะ3เด่นเลขแรกนะคะนะใครหาซื้อ3ตัวแบบ3 2 5แบบนี้ไม่ได้เลยนะให้ซื้อ3 2หรือ2 5ค่ะที่รักค่ะนะคะ หรือ3 5แบบนี้ก็ได้นะคะนะ ทันไหมนะคะอ่ะ ทันนะจ๊ะทันไหมจ๊ะ ต่อเลยนะคะ3มา3มาไง3 5 4ค่ะ3 5 4บางคนก็บอกว่าพอบอกว่า3ปุ๊บบางคนก็บอกเป็น8ได้ไหมอาจารย์จริงๆบางคนเขาก็นับ3เป็น8นะที่รักบางคนเขาก็นับ3เป็น8 3 5 4 3 5 4สบู่ใครหมด รอเรือเลข1ไม่ดูดอาจารย์เต็มแล้วเหรอคะ6 9 5 6 9ค่ะ นะ5 6 9ค่ะ ทันไหมจ๊ะที่รักขา5 6 9
อาจารย์ให้ไปกี่เลขแล้วอาจารย์อยู่หน้าจออยู่ที่3 2 5
ให้3ตัวแล้วเดี๋ยวกำลังจะเน้นให้แฟนเพจแล้วเพราะว่าแฟนเพจจะได้เข้านอนหนูก็จะได้เข้านอนนะคะ
เดี๋ยว
นะ
เลข2เลยนะครับอาจารย์
จริงค่ะได้เลยมาแล้วถูก3งวดแล้วคุณนิชานันท์ขอบพระคุณมากค่ะเบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลข2นะที่รักนะ
นี่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
5 6 9 3 5 4แล้วก็5 6 9ค่ะนะคะ ชุด3ตัวสุดปังไม่ดูดระบบไหนไม่ดูดคะที่รักขามีคนถามอาจารย์เคว่า อาจารย์สบู่ที่อาจารย์ชัดเขาลงหน้าท้องให้เรียบร้อยแล้วยังมีอยู่ไหม นะคะอาจารย์เข้ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของโรงงานเขาเปิดลายผลิตให้นะคะนะ 6,000 ก้อนตอนนี้ยังไม่หมดเนาะ 6,000 หลังอะเนาะ
ครับ
รวมแล้วคือ 12,000 ก้อนเนี่ยตอนนี้ 6,000 หลังอะไม่หมด 6,000 แรก59 บาทใครอยากได้ให้พิมพ์สอเสือเลข7ค่ะนะกระจับเงินกระจับทองของอาจารย์แค่ตัวใหญ่ด้วยนะ ต้องจองเขานะคะเพราะว่าที่เขาต้องคัดให้เราคือด้านในค่ะ ด้านในจะต้องตัวใหญ่นะคะอาจารย์เคเลือกตัวใหญ่ใครอยากได้รหัสคือ สอเสือเลข7นะคะหนุนดวงด้านของการค้าขายการทำมาหากินโดยเฉพาะเลยนะคะถ้ารุ่นนี้นะแล้วก็จาก 1,200 ให้259 บาทค่ะนะอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะแต่ว่าไม่ได้ปล่อยบ่อยหลังๆไม่ได้ปล่อยแทบไม่ได้ปล่อยเลยค่ะที่รักนะคะอาจารย์ใช่อาจารย์ชัดอาจารย์เคฟจัดโปรโมชั่น9699 799แล้วค่ะที่รักค่ะนะคะแต่ว่าให้เฉพาะในไลฟ์สดเซรั่มทองคำหมดค่ะที่รักเดี๋ยวรอ รอบหน้า325และ569สวยจริงค่ะใส่อยู่โหขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะสวยแหวนใบมะกอกของอาจารย์แค่สวย แล้วก็ไม่ได้ลอกง่ายๆแบบนั้นอย่างที่พี่ๆเข้าใจเป็นงานเกรด A ที่รัก
เหลือ 325กับ569
นะ วันนี้มีสร้อย F ไหม
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ สร้อยมีลายนี้มีลายนี้ สร้อยมีไม่กี่ลายวันนี้เดี๋ยวอาจารย์แค่เริ่มต้นที่ซีฟองก่อนเนาะซีฟองใครอยากได้ซีฟองเดี๋ยวมีซีฟองวันนี้จะมีซีฟองนะคะมี โคชกิจ มีลายบล็อกกลมนะคะแล้วก็มีสามกษัตริย์มีสามกษัตริย์เราจะเริ่มที่ไหนก่อนดี
ขอไปสามกษัตริย์
สามกษัตริย์ก่อน รุ่นนี้จะปล่อยแค่199 บาททุกแบบนะคะแต่รุ่นนี้ต้องเป็นจาก599ให้299 บาทใครอยากได้นะที่รักนะคะ ชิ้นแรกมีพี่ๆถามนะชิ้นแรก50 บาทค่ะชิ้นต่อไปชิ้นละ10 บาทนะคะคิดในบินเดียวกันอย่างสมมุติวันนี้เรา CF สินค้าเนี่ยชิ้นแรกชิ้น2ชิ้น3ชิ้นแรกค่าส่ง50ชิ้นที่2ค่าส่ง10 บาทชิ้นที่3ค่าส่ง10 บาทแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรา CF วันนี้แล้วเราโอนแล้วสมมุตินะหรือว่าบิลนี้ได้ถูกชำระไปแล้ว เขาจะคิดเป็นบิลใหม่ทันทีใช่ไหมอาจารย์นะใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้น มีกากหมูไหมมีแต่ว่าไม่มีตัวอย่างให้ดูใครเคยกินอร่อยแล้วเนี่ย